ครับสวัสดีครับ FC ญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผม ข้อคิดธรรมะเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่ พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ท่านได้ ไปออกรายการโหนกระแสมานะครับ ท่านก็ นำข้อมูลต่างๆ เอามาเทศนา และก็มาบอกกล่าว ต่อ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่มารอฟังธรรมะจากท่านนะครับ ก็เป็นคลิปหนึ่งที่น่าปลื้มใจมากเลยครับ ท่านสอนพระธรรมได้ถูกต้อง ตามพระไตรปิฎก ทุกอย่างคือล้วนดีงามหมดนะครับ ท่านไม่ได้พูดจาว่ากล่าวให้ร้ายใคร ท่านพูดไปตามเหตุตามปัจจัย ขอเชิญญาติธรรมทุกท่าน มาร่วมฟังด้วยกันนะครับ
วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ โอกาสที่เราท่านทั้งหลายเจริญกุศลในแต่ละวันแต่ละวัน ก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับเช่นเดียวกัน แต่จะอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าวันนี้เราได้เจริญกุศลอยู่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ชื่อว่าเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นี้ก็อยากจะมาบอกกล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ทราบสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ในช่วงประมาณตีสี่ ก็ได้รับนิมนต์จากพระเถระรูปหนึ่ง เพื่อให้ไป ช่วย ตอบปัญหาหรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องของ พระเครื่องมีพุทธคุณหรือไม่อย่างไร ในรายการโหนกระแสนะ นิมนต์กันตีสี่เนี่ยนะ ก็เลยเห็นว่า พอที่จะมีความรู้อยู่บ้างเนื่องจากว่าได้ศึกษาเรียนรู้จากครูบาอาจารย์มา ก็เลยรับปากท่าน และก็ได้เดินทางไปร่วม ในการพูดคุยสนทนา แต่ในส่วนเบื้องต้นทางทีมงานก็ได้ประสาน ให้พระเถระสองรูปกับญาติโยมอุบาสกอีกสองท่าน เป็นผู้พูดคุยสนทนากัน ก็เลยไม่ได้พูดคุยด้วยแต่ว่าก็อยู่ในห้องส่งนั่นแหละ ก็ฟังการตอบปัญหาการถามปัญหาระหว่างพระภิกษุสองรูป กับ ญาติโยมอุบาสกสองท่าน ฟังแล้วก็ได้เหตุผล ตามที่เราคิดตามนะ ว่า ความรู้หรือสิ่งต่างๆที่เราได้ยิน อาจจะมีแง่มุมที่ทำให้เราคิดได้ว่าเราควรจะถือเอาในส่วนไหน เราจะถือเอาในส่วนไหนก็ตามก็ขอให้สิ่งที่เราถือเอาเป็นประโยชน์เป็นอันใช้ได้ ถ้าหากว่าสิ่งที่เราถือเอาเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ สิ่งนั้นก็ไม่ก่อให้เกิดคุณกุศลแก่เรา ไม่ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น แต่เมื่อรายการดำเนินไป นะจบในส่วนของ ทีวีนะก็มีรายการออนไลน์นะทาง ทีมงานพิธีกรพร้อมทั้งญาติโยมอุบาสก ก็ได้ให้อาตมาไม่ได้มีโอกาสไปพูดบ้าง ก็ได้ชี้แจงตามสมควรแก่คำถามก็ได้ รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่ได้บอกกล่าวไป ว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทเราจะไม่ทิ้งองค์ความรู้อย่างใดอย่างหนึ่งออกไป หรือทิ้ง คัมภีร์อย่างใดอย่างหนึ่งออกไปหรือคัดคำสอนในพระไตรปิฎกบางช่วงบางตอนออกไป การเรียนพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทก็จะต้องเรียนให้ครบองค์ความรู้ในส่วนของพระบาลี ในส่วนของอรรถกถาในส่วนของฎีกา และในคัมภีร์อื่นๆมีอนุฎีกาเป็นต้น ซึ่งก็พูดได้ พอสมกับเวลา บางคนบางท่านว่าทำไมพูดน้อยจัง เวลามีน้อยก็ได้พูดน้อยถ้าเวลามีมากก็อาจจะได้พูดมาก และในคราวครั้งนั้นก็ได้ฟังข้อมูลบางอย่าง ที่ฟังแล้ว อาจจะมีความรู้สึกแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นรายการนะมี คำว่ารายการโหนกระแส อาตมาไม่ทน นะสี่ อรหันต์แท็กทีมฉะอาจารย์เบียร์ผู้ตื่นธรรม ตรงนี้ฟังดูแล้วมันจะมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวและความรู้สึกในฐานะเป็นชาวพุทธ เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งเวลาที่ได้ยินคำว่าพระอรหันต์ เราก็จะนึกถึงบุคคลผู้ที่ควรแก่การเคารพเป็นบุคคลที่ เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและก็เป็นพระอรหันต์ไปตามลำดับ ซึ่งเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว นะ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ไกลจากกิเลส ความโลภความโกรธความหลงใดๆ ไม่มีอยู่ในขันธสันดานของท่านแล้ว คำว่าขันธสันดานเนี่ยเป็นการพูดถึงความสืบต่อของรูปธรรมนามธรรมที่เป็นไป ในอัตภาพนั้นๆไม่ได้หมายความว่า เป็นคำสันดานแบบภาษาไทย ถ้าเราถูกกล่าวถูกเรียกหรือถูกด่าว่าสันดานเนี่ยน่าจะมีปี๊ดใช่ไหม โยมเกตมีไหม เมื่อก่อนนะโอ้แสดงว่าตอนนี้พัฒนาแล้ว มันพัฒนาได้ จากเมื่อก่อนโกรธง่ายตอนนี้อาจจะโกรธช้าลง แต่อย่าคิดว่าหายโกรธนะอย่ามายึกยักหรืออย่ามาทำอะไรให้ฉันโกรธก็แล้วกันอะไรประมาณนั้น และพอบอกว่าสี่อรหันต์แท็กทีมฉะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมตรงคำว่าฉะเนี่ยในที่นี้มันเหมือนแสดงให้รู้ว่าท่านกำลังจะเล่นงาน อีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้มันจะไม่สอดคล้องกับคำว่าอรหันต์ นะถ้า เป็นไปได้นะคือพอได้ยินได้ฟังเพราะความรู้สึกก็คือรู้สึกว่าคำนี้เนี่ยควรจะเปลี่ยน จากอรหันต์ก็เปลี่ยนเป็นพระเถระเพราะว่าท่านก็เป็นพระเถระ แล้วก็อาตมาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรกับเขาเลยนะเพียงแต่ถูกนิมนต์ไปโยมก็คิดดูกันแล้วกันนิมนต์ไปช่วงตีสี่รับนิมนต์ตอนตีสี่นะ แล้วก็คิดว่าเราพอจะ พูดอะไรบ้าง พระเถระ รูปที่นิมนต์ท่านก็สอบถามแล้วก็ให้ข้อมูลไปบางส่วนตามที่เรียนมา แต่ในเนื้อหาสาระที่พูดคุยกัน มีอยู่คำหนึ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วอาจจะเห็นว่า มันไม่สำคัญมันไม่ควรที่จะทำให้มีให้เป็นไปในประเพณีของไทยเราก็คือการ บวชทดแทนคุณมารดาบิดาที่บวชเป็นประเพณี ที่ อาจจะฟังในรายการบ้างหรืออาจจะฟังในสื่อช่องทางใดช่องทางหนึ่งแล้วอาจจะได้ยินได้ฟังว่าการบวชทดแทนคุณมารดาบิดาหรือบวช เป็นประเพณีเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไร อันนี้คือเป็นคำที่ฟังมาอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้นะแต่ว่าประมาณนี้แหละ ทีนี้ลองมาฟังดูว่า เราในฐานะที่เราเป็นคนไทย อย่างอาตมาเป็นนักบวชใช่ไหม อาตมาในบวชตามประเพณีนะ เพราะว่าความรู้สึกในเบื้องต้นก็คือ ไม่ยินดีในการบวช มีความตั้งใจว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่บวช เพราะว่าเราไม่ชอบเพศนักบวช และไม่ได้เรียนรู้ศาสนาใดๆเลยไม่มีความรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร บวชบนพื้นฐานของความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรให้โยมแม่ภูมิใจแค่นั้นเอง และไม่คิดจะศึกษาเล่าเรียนใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นความโชคดีตรงที่ว่า ครูบาอาจารย์เห็นประโยชน์ของการศึกษา เลยอยากจะมอบส่วนของการศึกษาที่ท่านได้เรียนรู้มาก่อนนั่นแหละถ่ายทอดมาให้เรา ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนบ้าง และก็ทำให้เรามีวิธีในการใส่ใจในเรื่องราวต่างๆบ้าง จากที่บวชตามประเพณีก็เริ่มเห็นความรู้สึกที่มีศรัทธาต่อพระผู้มีพระภาค ว่าพระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมายาวนานนับแต่ได้รับการพยากรณ์ในคราวที่พระองค์เป็นสุเมธดาบสสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป สละบุตรภรรยา สละราชสมบัติบางครั้งสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อ สั่งสมอบรมบารมีของพระองค์เพื่อการตรัสรู้ธรรมและนำธรรมะมากล่าวสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยศรัทธาตรงนี้ก็เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียน แต่ในส่วนเบื้องต้นตอนบวชตามประเพณีนั่นแหละ บุคคลที่รู้สึกปลื้มใจเนี่ย ไม่หนีไปจากบุคคลผู้เป็นบุพการี ตอนนั้นไม่ทราบแล้วนะว่า บุญบาปเป็นอย่างไรแต่รู้ว่า โยมแม่เนี่ยดีใจ ดีใจแบบเราเห็นสีหน้าเลยรู้เลยว่าโยมแม่ดีใจความรู้สึกดีใจตรงนั้นน่ะคงจะเป็นไปด้วยอำนาจของความศรัทธาเลื่อมใสที่เห็นผ้าเหลือง อยู่บนกายของพระลูกชายอย่างนี้เป็นต้น และ จากโดยปกติคนแถวบ้านนอกนะอาตมาอยู่ชนบทนะ อยู่บ้านนอก ในคราวที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญโดยมากคนจะเดินทางไป ทำบุญช่วงวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำนี่เป็นปกติ เป็นปกติเลยส่วนวันธรรมดามีไปบ้างนะ ส่วนการ ตักบาตรเนี่ยก็จะตักบาตรเป็นประจำหลังไหนตักบาตรตอนเช้าก็หลังนั้นแหละตักบาตรหลังไหนไม่ใส่บาตรก็ไม่ใส่บาตรนะจะบอกว่า ตลอดพรรษาหรือตลอด เหมือนกับ พูดง่ายๆว่าเดินผ่านบ้านนี้ไม่เคยใส่บาตรเลยอย่างนี้ก็มีเดินผ่านบ้านนี้ใส่บาตรทุกวันอย่างนี้ก็มี แต่เมื่อพระลูกชายเข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้ คือโดยมากบวชทดแทนคุณมารดาบิดาบวชตามประเพณีเนี่ย3 เดือนในพรรษา ปรากฏว่าแม่ได้มีโอกาสเข้ามาวัดบ่อยขึ้น จากเข้าวัด8 ค่ำ 15 ค่ำกลับมาวัดบ่อยขึ้น1 ค่ำ 2 ค่ำ 3 ค่ำก็มาวัด พอมาวัดแล้วทำอะไร นำอาหารใส่ปิ่นโตมาบ้าง นะสมัยก่อนจะไม่มีถุงแบบถุงพลาสติกแบบสมัยนี้นะใส่ปิ่นโตปิ่นโตก็ไม่ใช่สแตนเลสนะโยมนะเหลืองๆอ่ะเถาเหลืองๆน่ะปิ่นโตนั่นน่ะ แล้วก็ใส่ถ้าเป็นถุงพลาสติกก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัด เอา ยางวงยางเส้นมัดคล้ายๆข้าวแกงแบบนั้นเอามานะถุงพลาสติกก็มีน้อยไม่เหมือนสมัยนี้ ในเวลามาทำบุญอะไรเกิดขึ้น เวลาที่มาทำบุญไม่ใช่ถวายอาหารเฉพาะพระ ลูกชายเท่านั้น พระทุกรูปที่อยู่ในวัด ได้มาถวายอาหารได้กล่าวคำถวายภัตตาหารแก่สงฆ์อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในส่วนเบื้องต้นเราอาจจะมองว่า ญาติโยมที่เป็นโยมพ่อโยมแม่ของพระแต่ละรูปแต่ละรูปที่บวชเข้ามานั้นอาจจะไม่ได้อะไรถ้ามองโดยวัตถุนะ มันไม่มีอะไรจับต้องได้ ไม่ใช่บวชมาแล้วเอา อยู่ดีๆก็มีคนมาสร้างบ้านให้หลังหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีคนซื้อรถให้คันหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนี้ แต่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจของบุคคลผู้เป็นบุพการีไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพี่ป้าน้าอา ต่างมีความรู้สึกดี ต่อการเข้ามาในพระศาสนาโดยอาศัยพระลูกชายพระหลานชาย พระพี่พระน้องพระเพื่อน แล้วแต่ว่าเราอยู่ในฐานะไหน และเวลาที่ชนเหล่านั้นเข้ามาอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาศรัทธา ศรัทธาเป็นส่วนเบื้องต้น ที่จะทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นในจิตในใจของบุคคลเหล่านั้น ซึ่งศรัทธานี้ไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะ เป็นธรรมะที่สามารถทำให้บุคคลคนนั้นได้รับวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจข้ามภพข้ามชาติ และเป็นปัจจัยแก่ความพ้นจากทุกข์ได้ด้วย เพราะว่าศรัทธาเนี่ยต้องบอกว่าศรัทธามีลักษณะของเขานะ สัทธหานลักขณาศรัทธา ศรัทธาเนี่ยมีความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะ อะไรเราเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ วัวสามขา โยมเคยเห็นวัวสามขาไหม โยมอาจจะไม่เคยเห็นแต่บางคนได้ยินนะพอได้ยินว่าวัวสามขาเท่านั้นแหละเดินทางจากอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งนะ ไปกราบไปไหว้วัวสามขา หารู้ไหมว่าวัวสามขาคือวัวพิการโยม วัวพิการนะแกออกมาสามขาเนี่ยแทนที่จะออกมาสี่ขาเหมือนวัวทั่วๆไปใช่ไหม ออกมาสามขาเนี่ยแสดงว่า แกเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยอำนาจของอกุศลกรรมและยังไม่พอนะอกุศลกรรมนั้นมีกำลังทำให้อัตภาพร่างกายของแกเนี่ยไม่เหมือนกับวัวอื่นๆเนี่ยเรามีสองขาใช่ไหมอาจจะคิดว่าวัวสามขามันแปลกกว่าเรานะมันแปลกกว่าวัวทั่วๆไปเอาไปไหว้มันสักหน่อยไหว้ไม่พอนะขอเลขอีก อ้าว ไอเราเข้าเรียนนะครูสอนแทบเป็นแทบตายบางทีก็บวกเลขก็ยังผิดยังถูกนะมันออกมาสามขามันยังไม่ได้เรียนอะไรเลยนะไปขอเลขมันนะแล้วมันจะให้ถูกได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าวัวสามขา ไม่ใช่เป็นที่ตั้งที่อาศัยของศรัทธา ไม่ใช่สิ่งที่ควรเชื่ออันนี้ยกเป็นต้นไว้นะและอะไรล่ะเป็นสิ่งที่ควรเชื่อพระรัตนตรัยโยม กรรมอย่างนี้เป็นต้นพระรัตนตรัยเป็นต้นเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ หรืออีกอย่างหนึ่งลักษณะของศรัทธาคือโอกัปปนลักษณะ มีลักษณะปักใจมั่นโดยไม่หวั่นไหว พอได้ยินได้ฟังสิ่งใดก็ตามที่ เรามั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นกุศลเป็นสิ่งที่มีคุณ ใจเราก็น้อมไปในสิ่งนั้น อย่างเช่นว่า บางคนบางท่านสั่งสมอบรมบารมีมายาวนาน พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกแค่นี้โยม แค่นี้เลยจริงๆนะยังไม่ได้ยินคำไหนเลยศรัทธาเกิดขึ้นแบบท่วมทับสรีระร่างกายของท่านเลยเหมือนกับว่านั่งก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่านั่งยืนก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่ายืนคือมีศรัทธาขนาดนั้นมีปีติท่วมท้นเกิดขึ้นขนาดนั้นปักใจลงไปเลยว่าบุคคลผู้นี้แหละ เป็นบุคคลที่เราจะฝากชีวิตไว้ เจอแล้วเจอคนที่เราจะฝากชีวิตไว้แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้น ศรัทธาเนี่ยมีความไม่หวั่นไหวเป็นลักษณะคือโดยประมาณนี้ แล้วคุณสมบัติของศรัทธาคืออะไร มีความเลื่อมใสมีความผ่องใสเป็นรสเป็นคุณสมบัติปสาทนรสาภาษาบาลีนะหรือปักขันธนรสา มีความแล่นไปเป็นลักษณะ แล่นไปไหนแล่นไปในกุศลธรรมทั้งหลาย กุศลธรรมเนี่ยมีทานศีลภาวนา ศรัทธาเนี่ยจะแล่นไปในกุศลธรรมด้วยการให้ทานบ้างด้วยการรักษาศีลบ้างด้วยการเจริญภาวนาบ้างอย่างนี้เป็นต้น
หลังจากฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ FC ญาติธรรมผู้ติดตามกับผมทุกท่าน มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับเห็นด้วยหรือไม่ ที่ว่า พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโก ท่านกล่าวพระธรรมได้ถูกต้อง และลึกซึ้ง อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งแต่ถ้าคนตั้งใจฟังก็สามารถเข้าใจได้ครับ เป็นธรรมะที่ดีงามที่ท่านกล่าวขึ้นมา เป็นธรรมะที่ อาจจะลึกซึ้งสักหน่อยต้องใช้เวลา ฟังนานกว่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าใครคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ